ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณละพีพัฒน์กทมนะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณละพีพัฒน์กทมนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ สั่งไป3ขาจิ๋วมาทั้งหมด 2 ชิ้นทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ โอเค ที่โล่งนิดนึง ที่ 1ผ่านนะครับ ตัวที่ 2โอเคครับ สินค้า 2 ตัวทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนการเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ